ด้วยภูมิประเทศของจังหวัดน่านที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงทำให้ในช่วงฤดูหนาวมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นส่งผลกระทบกับประชาชนโดยเฉพาะที่อำเภอปัวซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นหุบเขาและภูเขาสูง กองพลทหารม้าที่หนึ่งโดยกองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สองห่วงใยประชาชนที่ประสบภัยหนาวโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่จึงได้ร่วมกับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนประจำอำเภอปัวมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดและภาคเอกชนลงพื้นที่นำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไปมอบให้กับเด็กๆนักเรียนและประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลภูคาอำเภอปัวจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ผืนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจากสภาพอากาศที่เริ่มหนาวเย็นลง ในการนี้ก็มีการจัดกิจกรรมด้วยนะคะ Army Barber ค่ะบริการตัดผมฟรีเพื่อเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้วย ทั้งนี้จากการสำรวจความต้องการเครื่องนุ่งห่มกันหนาวของประชาชนทั้ง สิบห้า อำเภอของจังหวัดน่านในแต่ละปีพบว่ามีความต้องการเกือบ หนึ่งแสน คน หน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกจึงได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวนำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ